สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรจากวัดโสธรที่มีความน่าสนใจมากๆอีกหนึ่งรุ่น นั่นคือพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2506 นะครับ ถ้านับปีพ.ศ. 2506 เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ทางวัดโสธรออกเนี่ยเป็นรุ่นที่ 6 นะครับผมนับจากรุ่นแรกที่ทางวัดโสธรเนี่ยมีการจัดสร้างในปีพ.ศ. 2497 นะครับผม ส่วนรุ่นที่2เนี่ยทางวัดโสธรมีการจัดสร้างในปีพ.ศ. 2498 นะครับส่วนรุ่นที่ 3 ก็ทางวัดโสธรมีการจัดสร้างในปีพ.ศ. 2503 นะครับผมส่วนรุ่นที่ 4 ก็ทางวัดโสธรก็มีการจัดสร้างในปีพ.ศ. 2504 ส่วนรุ่นที่ 5 ทางวัดโสธรก็มีการจัดสร้างในปีพ.ศ. 2505 นะครับผม ส่วนในปีพ.ศ. 2506 ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ 6 ที่ทางวัดโสธรมีการจัดสร้างนะครับผม พระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธร ที่ออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2506 หรือถือว่าเป็นรุ่นที่ 6 นี้เนี่ยครับผม ก็มีพิมพ์เนี่ยถ้าหลักๆก็จะมีอยู่ 2 พิมพ์นะครับผมคือสังเกตจากด้านหลังนะครับผมคือพิมพ์ตาวัดแบบนูนนะครับผมกับพิมพ์ตาวัดแบบจมนะครับผม พิมพ์ตาวัดแบบนูนเนี่ยตราวัดเนี่ย ตาวัดโสธรเนี่ยจะเป็นเหรียญปั๊มแปะนะครับผมติดโดยใช้ตะกั่วบักกีประสานเข้ากับองค์พระนะครับผมส่วนพิมพ์ตราวัดแบบจมเนี่ยก็คือเป็นพิมพ์ตราวัดที่มีการหล่อในตัวนะครับผมแล้วก็พระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปี 2506 เนี่ยท่านมีหลายขนาดหน้าตักนะครับผมมีการจัดสร้างที่ขนาดหน้าตัก 3 นิ้ว 5 นิ้ว 7 นิ้ว แล้วก็ 9 นิ้วนะครับผมซึ่ง รุ่นนี้ก็จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆคือเป็นขนาดหน้าตักที่วัดจริงนะครับผมหมายความว่าถ้าขนาดหน้าตัก 3 นิ้วคือวัดเข่าถึงเข่าเนี่ยก็จะ 3 นิ้วนะครับผม 5 นิ้วก็วัดเข่าถึงเข่าได้ 5 นิ้วนะครับผมส่วน 7 นิ้วก็วัดเข่าถึงเข่าท่านได้ 7 นิ้วและ 9 นิ้วก็วัดเข่าถึงเข่าท่านเนี่ยได้ 9 นิ้วนะครับผมโอเคเรามาดูรูปกันนะครับผม ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับผมที่ออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2506 ถือว่าเป็นรุ่นที่ 6 ที่ทางวัดโสธรจัดสร้างนะครับผมแต่รูปเนี่ยเป็นขนาดหน้าตัก 3 นิ้วนะครับเป็นท่านมีจัดสร้างเนื้อเดียวคือเนื้อทองเหลืองนะครับผม องค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ตาวัดแบบนูนนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยไม่ว่าเป็นตาวัดแบบนูนหรือแบบจมเนี่ยด้านหน้าจะเหมือนกันนะครับผม ลักษณะองค์พระแบบนี้นะครับผมตรงด้านหน้าฐานพระที่เขียนว่าหลวงพ่อโสธรนะครับผม ส่วน ด้านหลังองค์พระอันนี้ที่เรียนให้ทราบคืออันนี้เป็นพิมพ์ตาวัดแบบนูนนะครับผม ตาวัดแบบนูนก็ ตาวัดเนี่ยก็จะเป็นเหรียญปั๊มแปะกับองค์พระนะครับโดยใช้ตะกั่วบักกีนะครับผม แล้วก็ตรงตราวัดเนี่ยจะเขียนคำว่าวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผมแล้วก็มี เลขไทยนะครับผม เขียน2506หมายถึงปีพศที่ทางวัดโสธรได้จัดสร้างพระบูชานี้ไว้คือปีพศ2506นะครับผม แล้วก็มีการลานหมายเลขประจำองค์พระนะครับเป็นเลขอาราบิก3ตัวนะครับในองค์ในรูปนี้เป็นเลข283นะครับผม แล้วก็มีลายเซ็นท่านเจ้าวาด วัดโสธรในสมัยนั้นคือในสมัยปีพศ2506ท่านคือพระราชเขมกรก่อเข็มทัศสีนะครับผมก็เคยเรียนให้ทราบแล้วว่า ท่านพระราชเขมกรเนี่ยท่านเป็นเจ้าวาดวัดโสธรตั้งแต่ปีพศ2488จนถึงปีพศ2506พระบูชา องค์นี้เนี่ยพระบูชารุ่นนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นพระบูชา รุ่นสุดท้ายที่ท่านจัดสร้างนะครับเพราะในสมัยท่านนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ อีกพิมพ์หนึ่งครับที่ผมเรียนทราบก็คือเป็นพระบูชาขนาดหน้าตัก3นิ้วนะครับแล้วก็ เป็นพิมพ์ตาวัดแบบจมนะครับด้านหน้าองค์พระใกล้เคียงกันแบบเดียวกันนะครับผม ส่วนด้านหลังองค์พระก็เป็นลักษณะนี้เป็นตาวัดแบบจมนะครับผมเหมือนกับปีของพศ2503 2504 แล้วก็2505นะครับผมแล้วก็ ตราวัดแบบเดียวกันเขียนวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผมแล้วก็มี เลขไทย2506นะครับผมระบุปีพศที่ทางวัดโสธรจัดสร้างคือ2506แล้วก็มีลายเซ็นเจ้าวาดวัดโสธรคือพระราชเขมกรนะครับผม ทั้งคู่เป็นก้นดินไทยนะครับฐานดินไทยนะครับตรงนี้จะในรูปอาจจะดินไทยน้อยไปหน่อยแต่มีฐานดินไทยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูองค์จริงนะครับผม สักครู่นะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็องค์จริงนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็น พระบูชาหลวงพ่อ ผู้โสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพศ2506นะครับผม มีขนาดหน้าตัก3นิ้วนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผมองค์ที่ผมให้ท่านดูขณะนี้เป็นพิมพ์ ตาวัดแบบนูนนะครับหมายความว่าตาวัดเนี่ยจะเป็นเหรียญปั๊มแปะติด โดยใช้ตะกั่วบักกีประสาน กับองค์พระนะครับผม อันนี้คือด้านหน้าองค์พระที่ผมเรียนทราบด้านหน้าองค์พระฐานพระทิพย์ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อโสธรนะครับผมนี่คือด้านหน้าองค์พระ นะครับ จะมาดูด้านหลังองค์พระกันนะครับ อันนี้คือด้านหลังองค์พระนะครับ ด้านหลังองค์พระก็ที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าองค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์แบบ ตาวัดแบบนูนนะครับผมคือตาวัดเนี่ยจะเป็นเหรียญ ปั๊มแปะนะครับแล้วก็ใช้บักกีนะครับติดกับองค์พระนะครับผม นะครับตรงเหรียญแปะเนี่ยก็ ที่ใช้บักกี เชื่อมแปะนะครับ ก็ภาษาองค์พระเนี่ยในนั้นจะเขียนว่าวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผมแล้วก็มีถัดจากนั้นจะเป็นเลขไทยนะครับผม2506นะครับระบุปีพศที่ทางวัดโสธรได้จัดสร้างพระบูชานี้ไว้คือปีพศ2506นะครับผมถัดจากนั้นก็จะมีเลขอาราบิก3หลักนะครับ องค์นี้เป็นหมายเลข026นะครับผม ถัดจากนั้นก็จะเป็น ลายเซ็น เจ้าวาดวัดโสธรคือท่านพระราชเขมากรก่อเข็มทัศสีนะครับผม ก็ที่ผมเรียนทราบคือรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายของท่านเพราะท่านเป็นเจ้าวาดวัดโสธรเนี่ย ตั้งแต่ปี 2488 จนถึง 2506 นะครับ ถัดจากนั้นก็อาจจะเป็นท่านดาวเจียมกุลวานิชนะครับผม พระพุทธิรังสีนะครับ และแน่นอนองค์นี้ก็จะเป็น ก้นดินไทย นะครับก้นดินไทยนี่เต็มเลยครับผม จริงผม06เนี่ยผมมีทั้ง พิมพ์ตาวัดแบบนูนแล้วก็พิมพ์ตาวัดแบบจมถ้ามีโอกาสจะนำเสนอพิมพ์ตาวัดแบบจมให้ดูนะครับผมซึ่งพิมพ์ตาวัดแบบจมเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับผมพูดง่ายคือถ้าพิมพ์ตาวัดแบบนูนเนี่ยผมสันนิษฐานว่าท่าน ผู้สร้างเนี่ยน่าจะ โรงงานที่จัดสร้างนะครับโรงหล่อเนี่ยน่าจะเป็น โรงหล่อเดียวกับปี 2497 นะครับผมเพราะว่า ตราวัดแบบนูนเนี่ยคือตราวัดของหลวงพ่อโสธรในปี 2497เนี่ยเป็นตราวัดแบบนูนนะครับผม คือใช้เหรียญปั๊มแปะติดโดยใช้ตะกั่วปักกีประสานนะครับผม ส่วน พิมพ์ตาวัดแบบจมก็จะแบบคล้ายๆกับปีพศ2503 2504 แล้วก็ 2505 นะครับผมโอเค ในเบื้องต้นผมก็ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมใครสนใจองค์ดูองค์จริงก็มาที่ร้านผมได้นะครับผมที่เมเจอร์ซีเพจบิ๊กซี1นะครับไม่ไกลทางวัดโสธรนะครับผมหรือเข้ามาดูที่ เพจผมนะครับเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจวัดโสธรเมืองแปดริ้ว ก็จะเห็นพระเครื่องพระบูชาที่ผมลงไว้หลายรุ่นนะครับผมหรือท่านจะเข้าไปที่โพสต์ไลน์บูมผมก็ได้นะครับโจพระโสธร8ริ้ว ไลน์ ID ผม joseph.w นะครับ joseph.w นะครับผมในนั้นก็จะมี พระเครื่องพระบูชาหลายรุ่นที่ผมลงไว้นะครับผม หรือทาง YouTube TikTok เนี่ยผมเพิ่งจะลงนะครับไงก็ฝาก กดไลค์กดสนับสนุนด้วยนะครับผม โอเคหรือถ้าสนใจไงก็ติดต่อมือถือผมนะครับ 0818607372 นะครับผมโอเคในเบื้องต้นขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ